เอาข่อยสิไปฮอดอีหลาบ่นี่พี่น้อง สิริคือพาข่อยมาทั่วทีบแต่ลัดป่าลัด
ตรง ตรงไป
ป่ามันป่าอ้อยมาทั่วทีบแหม มาสอดออกใส่แล้วนี่
หนองแสงไงนี่ไม่
บอกเลี้ยวใส่
โอ้ยก็บ่ได้บอกอยู่ใส่เบิ่งรถอยู่ ถามตัว สิหลงทางมันสิอันนั้น ขับรถ
เอา หมุนบูป่าบูดงมาทั่วทีบเลยพี่น้องเอ้ย มาตาม GPS ตอนนี้ก็เวลา6 โมงแลงแล้ว จะถึงงานตอนไหนคืออัน พี่อันนั้นละว่าบ่นี่
8 นาที แล้ววันนี้บ่
ว่าแม่นอยู่บ้านนี่บ่เป็นบ้านใหญ่ๆอยู่เด้ ถามคนก็ได้จ้ะ
แล้วมัน GPS มันบอกหยัง
ไป
รถบ่เคยตรวจ
พาลัดมาตุทีบตัวเด่น เอาไปตามซีรีส์แหละพี่น้อง โอ้ให้เป็นให้เป็นนี่แค่เจ้าหลายหลาย บางนึงเห็นเป็นทางอัน บ่แม่นทางลาดยางจังซี่เด้พี่น้องลัดมา ข่อยเป็นบ่ได้ถ่าย น้องล้วนนี่ข่อยสิไปฮอดงานยามใด <laughs> ไปทางลัดตัวทีบตัวเด่นฮอดยามนั้น บรรลุทางแล้วเพิ่นบ่ไกลเลยติ เอ้ยมีแต่ปลา มันปลาอันนี้หลาย พี่น้องเอ้ยลัดมานำหมู่บ้านนี่ GPS พามาดินี่ สิฮอดงานยามใดล่ะหมู่เจ้าว่า แต่ว่าก็บ่ปานเฮาไปวัดห้วยฮูนกหัวนั่นดอกเนาะ <laughs> จังว่ามันหยัง
นู่นมันอยู่ในซอกเขาเหมือนกันนะ
ไปทางเกียนเข้าไปตั้งว่าไกล
ขี่รถเข้าไปในหนองแสงแล้วมัน
เขาเจ้าก็ปลูกยางหลายอยู่ตัวนี้เนาะ ส่วนหลายเป็นไร่มัน
ไอ้มันไอ้อ้อย
พื้นที่เขาเจ้างามเนาะ
ไม่ใช่บ้าน
เออเป็นคืออำเภอไชยวานเลย พื้นที่เขาเจ้า โอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศดีมันให้ ทั้งขาง เนินเป็นอันนี้ดีๆพี่น้อง GPS ยังอองลองอองลองไปฮอดง่ายบ่เนาะ
บอกบางทีเนาะพาลัดไปลัดไปไปสอน
ปานพี่เอื้องม่วนนั่นนะเนาะพาไปสั่งคอม <laughs> ฮอดจนว่าเด็กเล่าหัวกวนกันอยู่ เคลื่อนเฮาไปเบิ่งพีอยู่ไสก่อน
เยอะ หนองคาย
โอ้ยพาโค้งไปตัวตีบตัวเด่นลัดป่าลัดทุ่งนาไปตัวตีบบัด
สอดว่ามัน
โค้งมาออกทางไกลๆนั่นติ
มันมีตะภาพโอ้
โอ้บรรยากาศพื้นที่แถวนี้ดีเท่าละเนาะพี่น้อง บรรยากาศเขาเจ้าดีๆ เจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดอันนี้เป็นส่วนหลายบ่ ทุ่งนาบ่หลายปานใดเนาะส่วนหลายมีแต่ไร่
เป็นใช่
เอาไปหลายหม่องพอหลายบอนพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อำเภอหนองแสงบัดนี้นี่อำเภอหนองแสงอุดรธานี จะไปตามหาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามหาน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> สิพ่อบ่บาดสิไปจักโมงสิฮอดจักโมง
สุกคือสิไก่
สะพาน
โอ้หัด
โอ้เป็นหอย เฮาว่าเฮาสิโค้งเด้นี่
ว่าจัก
สิโค้งอ้อมเด้นี่เฮาว่า
100 เมตร เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เอาเรื่องสิลีสิพาก็ไปทางใดพี่น้อง
บอกเลี้ยวซ้ายที่บ่
เอาวันนี้ขวาดินี่
โอ้ยผมก็ลืม
ตัวก็เป็นบ้าบ่
ขับต่อไปอีก10 กิโลเมตร
เอ้ย
โอ้ย
มีรถบ่ล่ะ
เบิ่งดูว่ามีกล่องเดียวให้ว่า
ไปบ่มีโล่งแล้ว
ก็ลืม ว่าอยู่โอ้ก็บ่มี
โอ้ยเราอดหลับอดนอน ว่าเลี้ยวซ้ายก็สิเลี้ยวขวาแหละพี่น้องสิเลี้ยวทางหน้าพุ่นล่ะติ
เออกู โอ้ยสีเดียวมอไซค์คันนี้มา
มีรถมาทางหลังบ่
เออมีกล่องหลัง
ค่ำแล้วรถไถเขาเจ้ากำลังกลับบ้านกลับซองแล้วพี่น้อง
ปวดตั้งนานเดี๋ยวใส่ โอ้นภาพไปตัวจริงเรียน
มันเป็นแต่บ่ฮอดง่ายแท้
โอ้มันโคกสว่างแล้วมันไปเมื่อเกยอยู่
เห็นป้ายแล้วบ่
เออ
ตัวก็ตาดีแท้ป้ายอยู่ไส
โอ้ยบ่เบิ่งข้างทางเนาะบ่เห็นละ
มาถึงแล้วแม่นบ่นี่ ขากลับอย่าว่ามาทางเก่าเด้อ โอ้ยมันลมแต่เย็นดีแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันน่ะบรรยากาศไหม อากาศเขาเจ้าเป็นแต่ดีเนาะคนน่ะลมพัด เอาใส่เข็มขัดแม่ เอาคลิปนี้พาหมู่เจ้ามาเลาะป่าเลาะโคกเด้ <laughs>
อีก2 นาที
หมู่บ้านทางหน้าบ่
จักแล้วสิบ่เปลี่ยนอยู่บ่ยังได
มันอยากปาน
เขาหนองแสงแล้วก็แล้วโอ้ ก็พาลัดมาหยังไปเสียเวลา
ซ้ำพญายการใช่มื้อเช้านี่นี่
นี่จุดหมายอยู่ทางหน้านี่คืออีหลี
เขาเจ้าว่าเจ้าโค้งมาหยังเจ้ามาหยังทางพี่เนาะ
อืม
เฮาก็สิซ้ำกันอยู่นี่
เอามาถึงทางได้ห้องเดียวน้ำ GPS ซื่อๆเขาเหมือนลัดมาน้ำป่าไว้ซื่อ แล่นเส้นนั้นตรงไปเลย
งานอยู่โรงเรียน
เส้นตรงไปอันก็เลยเอ้า
เอาพี่น้องเอ้ย
เอาเป็นคนในพื้นที่
คำลงคำลงแล้ว บ่มาก็บ่รู้ละหม้องใดก็ได้ นี่ล่ะประสบการณ์ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ดันด้น เฮาคิดว่าหมู่บ้านบางหนึ่งเลยเห็นบ้านใหญ่ๆ
นี่เห็นว่านี่จุดหมายทางหน้าบ่ลอย
เอาแม่นแล้วละบ้าน โอ้ยบางหนึ่งข้อยละบ่อุ่นใจพาข้อยลัด ป่ามันลัดโคกลัดดงมาทั่วทีป
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้าย
นี่มันโคกสว่าง
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย
แม่นๆล่ะบ่รถหลายๆนั่น
แม่นนี่ล่ะโคกสว่างคัก
ในที่สุดเฮาก็หาจนพ้อโอ้ก็มีหม้องจอดรถแล้วพี่
โรงเรียน
เลี้ยวซ้าย
น้อง
แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เก๋เวทีเห็นบ่นี่
โอ้ยแม่นแล้วบาดทีนี้เอา แล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นรถหมอลำ เห็นฮ้านหมอลำแล้วบัดทีนี้
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้าย
บ่ลงนี่
เอาฮอดแล้วพี่น้องเอา ในที่สุดก็หากันจนเจอ <laughs> นะพี่น้อง ฮอดแล้วหาหม้องจอดรถจอดลากันเด้อพี่น้องเด้อ หาพ้อแล้วบัดที่นี่ โอ้ดอกไม้มางาม เป็นละบรรยากาศในงานพุ่น เอามาถึงหม่องแล้วบัดที่นี่ พุ่นน่ะฮ้านหมอลำเธอเลยเยอะ ไปอยู่ดอกพามาจนฮอดหม่องอยู่
ฝากรถนี่
หม่องใดใกล้เอาหั่นละ
จังว่าเฮาว่าอยู่นี่คือจังบ่
เอา